ตอนนี้น้องสี่ขวบค่ะก็ก่อนที่จะมาคือน้องคือเรียกไม่หันเลยค่ะไม่รู้ชื่อตัวเองเลยไม่มีปฏิสัมพันธ์กับรอบข้างเลยแล้วก็เรื่องเรื่องพูดนี่คือไม่มีเลยคือมีปัญหาเรื่องพูดเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือมีไปไปพาไปเรียนพวกเสริมพัฒนาการมา ก็โรงเรียนอยู่ประมาณสองคอร์สอะค่ะคือมันค่อยๆเป็นเป็น step มันค่อนข้างช้าค่ะแล้วแม่ก็เริ่มมาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนอยากอยากช่วยอยากช่วยลูกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีในส่วนของ ที เอ็ม เอส ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาลองดู มันเห็นผลได้ชัดเจนเลยตั้งแต่คอร์สแรกเลยที่แม่ลงก็คืออย่างอย่างเห็นได้ชัดอย่างเรื่องกระตุ้นตัวเองเลยเรื่องการนอนที่ที่เห็นได้ชัดเลยคือปกติอ่ะคือน้องก็จะมีปัญหาเรื่องการนอนด้วยคือแม่ก็มีปรึกษาแจ้งคุณหมอไปตั้งแต่แรกเรื่องเรียกชื่อเนี่ยคือรู้จักชื่อตัวเองแล้วอย่างปกติคือแบบเรียกชื่อน้องเป็นสิบครั้งอ่ะน้องน้องก็ไม่ไม่หันแล้วก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเราเลยอะไรเงี้ยค่ะเรามาถูกทางเราก็เลยแบบว่าต่อต่อคอร์สมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เข้าครั้งที่สามสิบสองแล้วอะค่ะก็คือตอนนี้ต่อคอร์สที่สี่อยู่เอาจริงๆก็คือรอบรอบด้านเลยของที่เนี่ยค่ะครอบครอบคลุมให้เราแบบประทับใจแล้วก็เชื่อมั่นที่จะรักษาต่อมากๆเลยก็คือเรื่องเทคโนโลยีอ่ะคือต้องยอมรับเลยคือถ้าเกิดบางคนไม่ได้มาลองหรืออาจอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเห็นผลลัพธ์ยังไงอะค่ะความจริงอะอยากจะให้มาลองก่อนอยากให้แบบคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาลูกที่แบบพูดช้าหรือว่าด้านพัฒนาการต่างๆอะไรเงี้ยค่ะอยากให้มาลองแบบเปิดใจดูคือมันเห็นผลชัดได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยความความจริงอะทางคลินิกอะแนะนำว่าให้แค่สามสิบครั้งก็ก็มันจะเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนแล้วอะไรเงี้ยคือน้องอะด้าน อี เอฟ อะก็คือมันมันก้าวกระโดดมากๆคือน้องดีขึ้นเข้าใจคำสั่งสามารถทำตามคำสั่งได้เองโดยโดยที่แบบ มันมันเป็นคำสั่งใหม่ๆน้องก็เข้าใจเอ่อนักวิชาการพวกทุกคนน้องๆพี่ๆทุกคนคือแบบว่าดูแลแบบน้องดีจริงๆแล้วก็แบบว่าช่วยให้คำปรึกษาสมมติว่าเรามีปัญหาอะไรเราพยายามแบบเก็บข้อมูลน้องอะค่ะเขาก็จะแบบช่วยช่วยเหลือเราด้วยว่าเราเราควรจะไปแบบในทิศทางไหนเราควรปฏิบัติยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะให้คำแนะนำดีมากๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ